ไหนแฟรี่ดูอะไรคะ โอ้งูไหนตรงไหนฟินงูอยู่ไหน งู งูตัวใหญ่มากเลยเหรอ ไหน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 มาดูดิไหนตรงไหน โอ้งูขาว ไหนไหนตัวนึงอยู่ไหน ไหน
มีสองตัว
ดูกิ้งก่าเหรอ
มีน้ำด้วย งู
ไหนไหนงูอยู่ไหนลูก
นี่ไง
พี่ฟินชี้ให้น้องดูงูอยู่ตรงไหน ใช่ค่ะ อะไรครับ อันไหน งูเห่าเผือกลูก งูเห่าเผือก ไหนตัวใหญ่มากอยู่ไหน โอ้แฟรี่เห็นไหม ไหนแฟรี่แฟรี่ ไหนว่าเต่าว่ายน้ำ ดูปลายักษ์ดูปลายักษ์เลยดูแฟรี่ ไหนกบอ่ะ โอ้กบยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลย ปลาน้ำ ไหนแฟรี่ดูอะไรคะไหนไหนปลาอยู่ตรงไหนคะ โอ้ปลาเยอะแยะเลย ให้แฟรี่ดูนี่ก่อนชวนพี่ฟินมาดู
ไม่ต้องปีนลูก
ฮะไหนไหนไหนแฟรี่ไปอยู่กับปลาสิ ไหน อันนี้ปลาอะไรแฟรี่
กระเบน
ใช่เหรอลูก ฮะ ไหนไหนดูอะไรลูก ไหน มันคือปลาอะไรอ่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลย ฟินดูปลาเผือกฟินฟินมาดูฝูงปลาเผือก ไหนปลาอะไรอ๋อปลาเขาเรียกว่าปลาอะไรคะ มันคือไหนไหนปลากระเบนอยู่ไหนปลากระเบน
ค่อยๆก่อนก็ไปทีละตู้
ตื่นเต้นเนาะ
ปลามาดูเต่าปลาเต่า
ไหนเต่า
นี่ไง
โอ้ยเต่ากี่ตัว
สองตัว
เต่าแล้วก็ปลาอะไรลูก
เต่าทำไมมันไปอยู่กับปลา
หืม
ไม่รู้
ฮะเต่า
ปลาดูปลาเผือก
โอ้ปลาเผือก
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ แม่มาดูก่อนปลา
ไหน
กระเบนอีกแล้วปลากระเบน
ไหนป้าดูสิอุ้ยกระเบนยักษ์ เออป้าก็เพิ่งเคยเห็นนั่นแหละปลาแบบนี้ คือปลากระเบนอะไรวะ
ปลากระเบนแคะ
ไหนกระเบนยักษ์อยู่ไหนลูก โอ้ นี่คือกระเบนยักษ์
ดูตรงนี้ทำไมตัวเล็กๆมันมีกี่ตัว
ตัวใหญ่มากเลย
ไม่ดูตรงนี้ตัวเล็กๆเลยแต่มองดูในนั้นตัวใหญ่
ของจริงเนี่ยตัวใหญ่มาก ดูอะไรดูอะไร
นี่มันอู่มือชัดๆเลย
ไหน
ปลาเจอแล้ว
โอ้
อุ้ยปลากระเบนอยู่บนหัว
ฟินฟินฟินดูปลากระเบนอยู่บนหัวเราดิ ฮะ
ปลามาดูปลาเผือก
ไหนปลาเผือก ฟินฟินมาดูปลาดุกยักษ์ลูก ฮะ
ยังไม่เคยเห็นเลย
ฮะแม่บอกว่าปลาดุกยักษ์อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
แฟรี่
ดูตัวตัวใหญ่เท่าแม่เลยเห็นไหม
มาดูนี่
เด็กตื่นเต้นมาก
ฉันลูกมีฉันแม่เลย
ไหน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 
อุ้ย
โอ้
แฟรี่
มีลูก
จับหางปลากระเบน
ฮะ ฮะ
มีลูกกับแม่
อ๋อมีลูกกับแม่
เฮ้ยปลานี่ปลากระเบนอีกแล้ว
ไหนปลากระเบนน่ะ
นี่ไง
ฮะ
ไง
โอ้
มากเลย